ขอปล้นขอปล้นสัญชาตญาณมันพาไป เอาเดี๋ยวนะ ไอ้ตั้มใจเย็นเฮ้ย ใจเย็น
ไล่ยิง
เชดนี่เอ้า โดนแม่ โอ้ยโดน ตามบวกเว้ยตามบวกเว้ย เอา โอ้เด็กช่างกระทืบกูเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตั้มโอ้ย
กระตืบซ้ำ
จะดวลได้นะจะลงรถมาต่อยกันก็ได้นะเฮ้ย
เอ้ยเร็ว
นั่น อ้าว
ไอ้เช็ดรุ่น
เฮ้ย เจ็ดรุ่น เย็ดมาแล้วโว้ยไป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  ไปรอดเว้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปเอาไปไอ้ไปเป็นไรไป
ใจเย็น
เอาใครใส่ตูดเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนนะ เฮ้ยพี่รอได้นะ เฮ้ยพี่รอพวกเองได้นะ โอ้
ในด้วยนะ
โอ้สุดยอดเฮ้ยไอ้ตั้มเอา เอองั้นไปไปไปค่อยๆไป ทีละคนสองคนเอาไอ้ตั้มแม่อะไร
เฮ้ยพี่รอบนี้ชัวร์
เฮ้ยถึง
ไอ้
<laughs>
ถึง
อู้ไม่ถึงยังไงเอาล่วงโอ๊ตล่วงเอาจูเนียร์99กระโดดเอาไอ้ <laughs>
ตัวอย่างนะพี่นาเบิร์นยาง
บิ๊กเกือบเปิดยาง
หน้าพี่เอ้า
<laughs> เฮ้ย
เอออย่าเบียดเดียวว่าโอ้ย
ดูตั้มดูพี่เป็นตัวอย่างเอากูล่วง3 รอบแล้วเนี่ย
ถอย
ต้องหลีกทางไปทีละคนนะ
ไอ้ตั้มไปด้วยกันด้วยไป
เบิร์นยาง มาพี่
เอาตีลังกาม้วนเอากูช่วยตั้มม้วนไป
กด control
หน้าหมดหน้าหมด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ดรุ่น อุ้ย
หนึ่งสองสามยกหน้าพี่
รอพี่รอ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 
เช็ดรุ่นไปไป วนวน กูเป็นผู้รอดชีวิต เอาออฟออฟออฟยังไงออฟเอาล่วงเอาโอ๊ตได้แล้วบิ๊กได้เอา เอ้ยทางนี้ว่ะ แล้วก็อย่างนี้ว่ะเฮ้ยดูพี่ มาได้ละเร็วพอประมาณชนไอ้เชี่ย
นี่หัว
โอ้โหเอาไอ้ checkpoint ได้โว้ย checkpoint ได้
โชว์พี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอ้ยไอ้ตั้มดูพี่เป็นตัวอย่างตั้ม มาทางนี้ว่ะ นี่ <laughs> นี่